เสียงปรบมือเป็นกำลังใจค่ะ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวหนองบัวลำพูนะคะอันเป็นที่รักของทีมงานคำพุนรวมมิตรทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีนะคะพี่น้องที่เข้ามาแล้วพร้อมประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกน้ำเด้อค่ะเด้อเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเดินในเขามามวนกับทีมงานคำผุนรวมมิตรค่ะเขามากรมวนกรค่ะพี่น้องค่ะ
ตอนนี้ทีมงานของเขาก็เพิ่งเริ่มทำการแสดงนะพี่น้องอยู่ภายรอบนอก พี่น้องยุคไกลกันยับเข้ามาไกลๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้รับรองแน่นอนเต้ยโสตายในแบบฉบับของคำผุนร่วมมิตรครับ
ค่ะ วันนี้เสียพี่น้องมาหูจักกับทีมศิลปินพระเอกนางเอกเข้ากับพี่น้องค่ะมือนี้ออกตัวไว้ก่อนว่าเข้ามาแบบมินิคอนเสิร์ต
มินิ
แมนค่ะพระเอกนางเอกเข้ามีอยู่แปดร้อยคนกับพี่น้องค่ะเอามาเบิดบ่ได้
เป็นอย่างครับ
เวทีกับเจ้าจีพัง
โอ้ ก็เลยเอามาซ้ำเวที
เอามาซ้ำนี่
ครับผม
นะคะสิให้ทีมพระเอกนางเอกเข้ารายงานเหนือรายงานตัวค่ะแนะนำตัวนะคะว่าเป็นผู้ใดซื้อจังใดพ่อซื้อหยังแม่ซื้อหยังลุงป้าน่ะ
โอ้ จะไปบอกก่อนสมโนขั้วเพิ่นเอาแต่ซื้อกับพ่อ
เอาแต่ซื้อบ่
แม่นครับ เริ่มเริ่มจากวัด
เอาเอาเอาแต่ เริ่มจากผู้เสียขาวๆนี่แหละค่ะ
ไหนล่ะ
เจ้านี่แหละ
<laughs> สวัสดีครับเต้าหนึ่งพระล้านชัยครับ
เดี๋ยว
ว่าน่ะเห็นนะเอามาเต้า
ซื้อหยังก่อน
เต้าหนึ่งพระล้านชัยครับ เจ้าหัวเห็นอย่าง
รุ่นนี้พ่อแม่นเต้าเด้อ
เอาเขาก็ยังมีเต้าเมีย
รุ่นนี้ต้วยขึ้นมานี่ติดมือผมนั่น
โอ้ยบ่ได้เท่าปะนั้น
เอาคนต่อไปค่ะ
คนต่อไปเอาอะไรมาจาก
คนนี้โอ้ยไปใส่ไก่มูแถะ
สวัสดีครับผมเต้าลี่คำพูนร่วมมิตรครับ บ่แม่นลี่ซื่อๆเด้
ลี่หยัง
ลี่ซอ
ลี่สอล่อ
สวัสดีครับผู้เบาจากเมืองร้อยเอ็ดเต้าเบสธีรวัตรครับ ขออนุญาตเป็นเต้าน้ำเด้อมือนี้เด้อ
ฝากพระเอกไม่พร้อมกับพระเอกเบสธีรวัตรกา
สวัสดีครับ ผมเอ็มศิริศักดิ์คำผุนรวมมิตรครับผม ฝากพี่ฝากน้องนำเด้อครับผม
พระเอกเอ็มศิริศักดิ์ค่ะพระมีแต้วน้ำมูบอก
มันจิคือบ่บูครับเขาจิว่าเป็นเต่าน้ำมูหนาบ่ไห้บ่ได้ครับ
น่ะบ่ให้ใจใจรัก
ฝากพี่ฝากน้องนำเด้อครับลูกหลานเมืองขอนแก่นครับชาวอีสานของเฮาครับ
ครับ สวัสดีครับผมโจโฉคำพลรมิตรครับ
เอาว่ามีสายาบ่ครับ
ว่า ว่าสิว่าเต้าแล้วก็ย่านผู้อื่นว่าแล้วก็เลยบอกกล้าว่าน้ำมู
เออ เดี๋ยวมืออนก่อนสิว่าตู้ดอก
เอา วันนี้ทีมศิลปินนางเอกเข้าเริ่มจากผู้กับผู้ชุดเหลียงๆคือหลวงพ่อ
เอา นี่ ตู้ที่เอทีเอ็มเฮาได้เนี่ย
ผู้เบิกเงิน
สวัสดีค่ะ น้องดีมชนสิตาข้ามผุนรวมมิตรค่ะ
นางเอก ป๊าด
ระวังเพิ่นบ่จ่ายเงินเดือนเด้อ
หักเงินเด้ออาจารย์นักดนตรี
มวนก็มูผุดแล้วนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแจนปิยพรคำผุนร่วมมิตรค่ะ
น้องแจนปิยพรค่ะ
นางเอกสาวเสียงไหล
นางเอก เสียงใส
อ๋อ เสียงใส
ใสขึ้นน้ำนี่ไหม
คือน้ำตก
น้ำน้ำตก
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเมฆสุภาพรคำพุนรวมมิตรค่ะ
บอแมน
อหย่างสั่น
ฉายาเจ้าต้องอันนี้
อหย่าง
นางเอกสาวเสียงหลากคี
นี่
เมนี่สุภาพร แล้วมีความสามารถได้นะลองเพลงขี้หนึ่งแล้วปีนปีขี้หนึ่งแล้วก็ลงกลับมาขี้เก่าได้พร้อมไหม
สวัสดีค่ะ เรียนน้องเขาได้ป่ะ
อยากเรียนยังกับเรียนโลดว่าแต่คนหัว
เต่า <laughs> หัวเองได้ป่ะค่ะ เต่าห้วยค่ะ ในตำบักยี่สิบบาท
แนน แนน
<laughs> เออ
เต้าห้วยวังหันมิดบัดเลยวังหัน
ว่าเล่นกันได้ค่ะน้องแนนสุจิตาคำผุนรวมมิตรค่ะ
น้องเอกสุจิตราค่ะ
สวัสดีค่ะ พระเอกจูนลวิกา
นางเอก
เอาละ เอา ลง
จะได้จะว่าพระเอกเดี๋ยวนี้ไหม เปลี่ยนนางเอก
สวัสดีค่ะนางเอกจูนลวิการจ้า
ค่ะฝากนางเอกไม่พร้อมนะคะนางเอกสาวเสียงหวานนางเอกจูนระวีการนะคะมาแม่หยัง
เดี๋ยว ผู้ยืนโคโมอยู่นี่บัด
ก็ให้รายงานนางเอกก่อนได้ไหมฝากพี่ฝากน้องจะเข้าก่อนได้ไหมโอ้ยฝากนางเอกจูนระวีการกับพี่น้องค่ะนางเอกสาวจากจังหวัดนครปฐม
เออเอาเอา โอ้
นะคะสังกัดคำพุนรวมมิตรปีนี้ปีแรกกับพี่น้องค่ะย่างเว้าภาษาอีสานบ่ท่านได้เก่งปานใด
ล่ำได้ป่ะนี่
เอามาหัดล่ำเด้นี่
บ่
ปีนี้ปีแรกค่ะพี่น้องฝากติดตามในด้วยค่ะเด้อ
เอาอีกผู้หนึ่งผู้อยู่
ผู้ใดค่ะ
เจ้านั่นไหม
โอ้สวัสดีค่ะตลกสาวนาพี โอ๊ย
ธรรมดาผัวเมียกันเขาจะหยอกกันแบบนี้ละ
เดี๋ยวคอยสงสัยสงสัย
เป็นยัง
นักดนตรีเมื่อนี้ห้าวห้าวเดี๋ยวจะมาฟังเชียงเปาเป็นยังวะเนี่ย
บ่บ่ห่าวจังไหนพากันไหวพอแกอยู่ในรถตู้ควนหุ่มหุ่มอยู่
โอ้ไหวพ่อแกได้รถตู้
เออ
สั่งว่าขี่ผ่านด่านแน่นอนกูฉุน
เอาเจ้าของบัดนี้
ค่ะสวัสดีค่ะตลกนาผีใจดีขึ้นนางฟ้ากอลีลาผู้ลือโฉมค่ะ
โอ้ ย
ผู้ใดเชิดสิงโตเดี๋ยวนี้ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเอาจังสิ
ครับผม
ก่อนสิไปในช่วงต่อไปนี่ ระหว่างรอพี่น้องเขาเข้ามา
ครับ
คอยใส่ผู้มาก่อนนี่คุ้มกว่ามู
เฮ็ดแนวใดครับ
คอยใส่เบิ้งแอวพระเอก
เอว อ๋อ
คอยเสียให้พระเอกเด้าแข่งกันนี่พี่น้องตัดสินว่าผู้ใดแอลดีก็มู
ไปเป็นโตกงเลยบ่
เจ้าเป็นพระเอกเป็นตัวโกงบ่ได้บ่ว่าสิเป็นพระเอกตัวโกงก็ได้เด้ามื้อนี้มาน้ำข่อยแล้ว อาจารย์คะ ขอจังหวะมาให้พระเอกเข้าเด้าโชว์พี่น้องนะค่ะ
โอ้มามวนแท้
พี่น้องผู้อยุพันรอบนอกค่ะจะเบิ้งแอลพระเอกเด้าเข้ามาไว้ๆเด้อค่ะเด้อ เริ่มจากพระเอกหนึ่งพลาญชัยค่ะ
ทำนี่แหละครับ ลาบ่เคย
เดี๋ยว
ลาบ่เคย
เฮ็ดหยังวะหัน
ลาบ่เคย
บ่เฮ็ดหยังวะหัน
หมากับเฮ็ดดีก็ข่อย
เอาไหม พี่น้องอยู่ไกลๆบ่ท่านเห็นไหมเอา
เดี๋ยวไปสแกนหน้าแม่ผู้ใหญ่บ้านก่อน ไปจังสีเดาออก
นี่เพิ่นโจกเงินแล้วขั้นบ่เดาบ่ได้เด้อนี่
เออ
ได้บ่
มาสี่หน้าปันตำรวจจราจร เฮ้
เอาอีกมาท่านจบ
โอ้ยข่อยเตะตะกร้อมาบ้านข่อยเจ็บเอว
บ่แมนบ่เกี่ยวกับเตะตะกร้อ
เจ้าสิว่าหยัง
เจ้าเฒ่า
โอ้ยบ่อยากว่า
วันนี้มาเบิ้งพระเอก แอล แปด จี พระเอกติงลีสลันวิสิตค่ะ
ไหนผู้ใด
นี่เด้ชุดม่วงๆเนี่ย
โอ้มีหอดสายา
แอล แปดสิบแปด จี
เอาเบิ่งกันนะ
เราจากไหนเนาะเราบ่เคยเดาจากแท้เนาะ
เจ้าเป็นบ่เนาะ
โว้ว ปะท้อ
แอวมามันตะแกงโลกสีมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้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  แล้วเหรอวะ เออ ให้อยู่
หนีละ ต้อนรับน้องใหม่
เออ มาตลอดเอ็ดคือกันเนี่ย
ผู้ใดมีกล้องจับขึ้นมาเลยนะค่ะ
เป็นหยัง
ตั้งแต่ซ้อมน้ำกันมาสองเดือนสามเดือนหู้จักกันมา
ครับ
ข่อยบอกก็เห็นแล้วเดาจักเตีย
เอาบักละ
เพื่อนเฮงว่าให้ข่อยอยู่เคียมเคียมๆอยู่
ว่าไปหยังมือนี่อนุโลมให้บ่เชียมมือนึง
โอ้
ไปหอดคู่
มีคู่มีคู่ โอ๊ย ว่างว่าง น้อง ว่างว่างไปเบิ้งหนังโป้หน่อยเด้อ
คันเดาแห้ง คันเดาแห้งเพิ่นเลยสิว่าพระเอกยังซะบ่มาเกือบแท้ซั่นเด้ แต่ว่าคันคันอยากเห็นอีหลีไปเบิ่งใน TikTok ข่อยโลด
อย่าว่าเด้อกับงัวนั่นอย่าว่าเด้อ
ครับ โอ้ ยคนละคน ผู้วังหันบ่ปันใดได้ผู้ต่อไปอยู่คิดยากแทนอยู่นี่
นี่
หอดผมเลย
แต่เว้าแล้วกับบ่เว้าน้ำมูเหม็นเนาะ
หอดผมก็ขึ้นยากเลย
จะขึ้นรถตู้มาน้ำกันกับบ่ได้ยินเราเสียงเขาพอสามคำได้เดี๋ยวนี้
ขามขามไปบอสเลยได้ปะครับ
บ่ได้ค่ะ เพราะนาว่าผู้ใดบ่เดาหักค่าตัวมื้อนี้
โอ้ดอกหอดผมละขึ้นยากเลยเด้อครับ ได้ซ้ำได้เอาซ้ำนั้นเนาะกอลีเนาะ
ค่ะ
เอาละเอาละอาจารย์เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือจะบ่ได้หรอก
เอ็มไปไปนอนก่อนไปลาไป ไปนอนให้น้องไปนอนก่อน
โรงพยาบาลหนองบัวลำพูอยู่ไส
ว่าไกลจากนี้หรอก พ่นพ่นพ่น
ไส
เด็กสั่งเด็กปั้น
ตัวเด็กปั้น
บอกเลยงัวล่มเป็นโต
มาคอนเสิร์ตยามใดข่อยคิดยากในยามนี่แหละ อีหลี
ต้องเซ็กซี่ได้ดนตรีจังสิ พาข่อยไปวัดเนี่ย
ไปยัง
เขาจะไปเฮ็ดบุญ
<laughs>
ถือว่าเป็นบุญหลายได้แต่แต่ออกงานน้ำกันมากมีงานนี่แล้วเล่าเดาให้ข่อยเบิ่ง
เอ๊ะจะว่าถ้าทีมบักเถิกไปอยากเห็นทีมผู้ยิ่งคือกันล่ะ
จะให้เทียบนางเอกข่อยเดาตี
เอาบ่ล่ะ
เอาทรงตัวแทนซะผู้เดียวผู้เดียวเอาผู้เดียว
เออเอาผู้เดียวมันสิเสียเวลาพี่น้อง
ทรงตัวแทน มาทีมผู้ยิ่งสามัคคีกันคักชุกออกผู้เดียวเลย
เอาหัวหน้าดีมครับ
เออโอ้โอ้คนที่ทนคนต่อคนต่อไปครับ
หัวหน้าดีมครับ
ครับ อ่ะหนึ่งสอง โอ้ย
ปาดจิเดาซื่อๆก็ได้ฮื้อฮอตสีด
สีเด้าหรือสีเลียน มา เออเออเออเอาจะเป็นผู้หญิงโมแมนบ่ โอ้ผัว
ขอโทษเด้อล่ะลืมตัว ค่ะขอบคุณนะคะทุกความหักทุกแห่งใจพี่น้องมอบให้ทีมงานคำผุนรมิตรค่ะขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยนะคะที่มอบให้ทีมงานคำผุนรมิตรในค่ำคืนนี้ค่ะ